รูปแล้วก็โบขังนะคะ สามารถเข้าร่วมกับเราได้นะคะ แจ้งข่าวค่ะ เมื่อวานพี่ไผ่แล้วก็พี่สมยศได้ทำการปล่อยตัวแล้วนะคะ เป็นการปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมยืนหยุดขังของเราได้นะคะ
มันคือท่วงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน ดวงดาวยังประกายทอแสงจะดัดแรงยามมืดมนบนฟ้าไกล อะไร เดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงาม นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย แล้วเราจะไม่ยอมแพ้ กี่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน ปลุกผู้คนปลุกฝันสู่วันของเรา คน ยังคง ยืนเด่นโด
ยท้าทาย แม้พื้นฟ้า มืดดับเลือนลับมาลาย ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาว ทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ ผล ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย มืดดับเลือนลับมาลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยัง
อีกไม่นานจะเอาธงแดงปักกลางนคร จะแก้แค้นแทนสหายคนกล้า จะต่อสู้เพื่อประชาไปตลอดกาล จะสร้างสรรค์สังคมแห่งอุดมการณ์อีกไม่นานจะเอาธงแดงปักกลางนคร วันเพียงเพราะช่วยเพื่อนของเรา คุณป้าอัญชันถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา สี่สิบสาม ปี หก เดือน จากความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่พอร์ตไฟเย็น ถูกคุมขังอยู่เป็นเวลา ห้าสิบ วัน และถึงวันนี้แล้วเพนกวินได้ทำการอดอาหารไปทั้งหมด สี่สิบ วัน ในขณะเดียวกัน รุ้งก็อดอาหารไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบหก วัน รายชื่อที่เรากล่าวมาทั้งหมดนี้ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกหลายคน ที่ยังถูกคุมขัง จากความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้น จากความอยุติธรรมในสังคมไทย ทั้งหมดนี้ไม่ได้ต้องการอะไรเลย เราเพียงแค่อยากให้เพื่อนของเราได้รับความยุติธรรมที่มันพึงควรจะมีตั้งแต่แรก
อานนท์รุ้งเพนกวิน แอมมี่ โตโต้ พี่ฟ้า แฟง ป้าอัญชันพี่พอส พี่ไม้ อยู่ในคุกต่อสู้ ทุกทรมานเพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิเสรีภาพของราษฎรทุกคน นี่เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า ในสักวันหนึ่ง พวกเขาทั้งหลายคนที่อยู่ในคุกณเวลานี้ จะเป็นคนที่ชนะหัวใจราษฎรมากกว่าทรราชที่ปกครองอยู่ณเวลานี้ทุกคนครับ ในวันนี้ การยืนหยุดขังของเราได้เสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาร่วมกัน
ปล่อยเพื่อนเรา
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 ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ